ครับก็ ดีใจครับวันนี้ที่ได้มาร่วมการเปิดตัวรองเท้า Crystal Nine นะครับของ HOKA นะครับแล้วก็มีการพูดคุยถึงการเขาเรียกว่าอะไรการที่ไลฟ์สไตล์เนาะที่แบบว่าเราชอบวิ่งอยู่แล้ว แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับการร้องเพลงยังไง ได้พูดคุยให้ทุกคนได้ฟังครับ
ส่วนตัวแล้วเราได้เป็นคนออกกำลังกายไหมเพราะเห็นว่าเหมือนช่วงหลังเราก็เริ่มหันมาวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับคือจริงๆแล้วผมก็ออกกำลังกายมา นานแล้วแต่ว่ามันจะมีช่วงๆนะครับช่วงที่มีคอนเสิร์ตเยอะๆผมก็จะวิ่งเยอะเพราะว่าเวลาเราฟิตอ่ะมันก็จะทำให้ perform บนเวทีเรามันมันมันสบายแล้วเล่นร้องเพลงเสร็จก็ไม่มีมาเมื่อยล้างเมื่อยตัวอะไรเงี้ยเพราะเหมือนเราฟิตอยู่ตลอด แล้วเรื่องเสียงนี่สำคัญเลยเพราะว่าเราจะไม่ต้องแบบเค้นเสียงมากอะไรเงี้ยครับพอเราฟิตเนี่ยมันรู้สึกว่าเราแค่เปล่งเสียงเบาๆมันก็ได้ตามที่เราต้องการแล้ว
อืมส่วนตัวเรามองว่าเสน่ห์ในการวิ่งมันอยู่ที่ตรงไหน
อืมสำหรับผมเนี่ยคือ นอกจากได้ นอกจากได้สุขภาพแล้วนะครับ คือผมเชื่อว่าการวิ่งอะมันมันทำให้ผมมีสมาธิที่ดีมาก มันช่วยให้รู้สึกว่าเหมือนกับเวลาเรานั่งสมาธิเราจะคิดอะไรต่างๆ แต่เวลา เช่นเดียวกันเวลาผมวิ่งอ่ะมันเหมือนกับผมทำสมาธิ เราจะแต่งเพลงคิดเพลง ดีไม่ดีแบบคิดงานคิดอะไรได้ ก็ตอนที่เราวิ่งนี่แหละเพราะเหมือนเราเราได้อยู่กับตัวเอง เราโฟกัสอยู่ที่ตัวเองเต็มที่นะครับเราลืมเรื่องการความเหนื่อยความอะไรไปแล้ว พอมันเริ่มอยู่ตัวรอบที่สองรอบที่สามกิโลที่สามกิโลที่สี่เนี่ยตอนนั้นอ่ะมันจะมันจะว่างเปล่ามากเลย แล้วเราจะรู้สึกว่าหัวมันจะหลั่งอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าคิดงานได้เร็ว แล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งดีครับ
ส่วนตัวเรามีเทคนิคในการวิ่งของเราที่แบบว่าวิ่งให้ได้นานแล้ววิ่งแล้วให้มันแบบเขาเรียกว่าได้ burn ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ร่างกายยังไงบ้าง
ผมจะวิ่งอยู่ในประมาณโซนสองโซนสามนะครับ แต่ว่าคือ pace อยู่ราวๆประมาณสักหกประมาณ pace หกเนี่ยแหละครับ คือถ้าคือถ้าเริ่มใหม่ถ้าเราล้างสนามไปนานๆผมก็จะเริ่มประมาณ pace เจ็ด pace แปดก็จะช้าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือด้วยความที่นิสัยเป็นคนแบบชอบติดวิ่งเร็ว มันอาจจะเลยทะลุไปโซนสามโซนสี่บางครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าโซนนี้เป็นโซนที่กำลังดีผมว่า อันนี้อาจจะเป็น character ของแต่ละบุคคลแล้วว่าแต่ละคนต้องไปลองดูก่อนว่าเฮ้ยเราเหมาะกับการวิ่งระยะประมาณไหนความเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวสักพักมันจะรู้เองว่าเอ้ยแต่ละคนความถนัดประมาณไหน ผมก็จะเราๆเนี่ยครับ pace หกกว่าวิ่งประมาณสัก วันหนึ่งสักประมาณหกโลนะครับสักอาทิตย์หนึ่งวิ่งสามวันอะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนตัวแล้วมีเทคนิคในการเลือกรองเท้ายังไงบ้างที่แบบให้เราวิ่งแล้วเราแบบไม่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อแรกเลยผมชอบรองเท้าผมชอบรองเท้าเบานะครับแล้วก็ชอบรองเท้าที่มันช่วย support ให้เรารู้สึกว่าพอเราลงน้ำหนักไปแล้วมันมันส่งให้เราไปต่อได้คือคือมันมันทำให้รู้สึกว่าเราผ่อนแรงตรงนี้ไปเหมือนเราเหมือนประหนึ่งวิ่งเท้าเปล่าประมาณเนี้ยนะเออแต่ว่ามันมีตัวที่มัน support ให้เราเด้งขึ้นไปได้อีก มันทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเราเราเหนื่อยอ่ะมันจะเหนื่อยน้อยกว่าปกติประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ผลงานมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตาม
มีตอนนี้อัปเดตมีซิงเกิลล่าสุดครับกำลังจะออกเดือนมีนาคมนี้นะครับเป็นเพลงซิงเกิลพิเศษที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวของผมเองนี่แหละนะก็มาทำกับทางมีเรคคอร์ดเป็นซิงเกิลที่สามแล้วก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางครับเพลงนี้ต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนคือคือไม่บอกไม่ได้จริงๆแต่ว่าผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกอย่างไปหมดเลยสำหรับซิงเกิลล่าสุดนี้เพลงเพลงนี้พี่ฟองเบียร์เป็นคนแต่งให้ครับ
เซอร์ไพรส์ที่ว่านี่คือไม่ใช่แค่แนวแนวเพลงอย่างเดียวอาจจะเป็น เอ็ม วี ด้วยหรืออะไรเพลงนี้ก็ไม่รู้
ทั้ง เอ็ม วี ทั้งคนที่มา feat ด้วยทั้งนักดนตรีที่มาทำให้ด้วย
อืม
ทั้งพระเอก เอ็ม วี ด้วยทุกอย่างเซอร์ไพรส์แน่นอน
คาดหวังกับการที่เราแบบว่าจะออกซิงเกิลเดี่ยวมากน้อยแค่ไหนคะและยิ่งตอนนี้คือมันเหมือนกระแสเพลงมันก็ออกแบบเหมือนวัยรุ่นก็ชอบกันหลากหลายแนวเลยนะ
ครับคือตอนนี้โชคดีหน่อยผมรู้สึกว่าเอ่อแบบ กระแส วาย ทู เค ก็กำลังมาด้วยเนาะแล้วก็เพลงของของ Jetset'er เนี่ยมันก็จะอยู่ในยุคประมาณนั้นพอดีแล้วก็เราก็ยังรับงานคอนเสิร์ตเรื่อยๆครับมีงานติดต่อเข้ามาแล้วก็ยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่เป็นประจำคือไอ้โปรเจกต์ side project เดี่ยวของผมเนี่ยก็มีทำไปตอนที่เหมือนกับว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษแต่ว่าของ Jetset'er เนี่ยเราก็ยังเดินหน้าต่อ
อืมเมื่อกี้หลุดมาแล้วนิดนึงแสดงว่ากลิ่นดนตรีก็ยังมีความเป็นยุค
ครับผม
เก้าสิบ มาแน่นอน
อ่าอาจจะอาจจะราวๆนั้นครับมันก็เป็นกลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
อยากให้ฝากผลงานเลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของ ที เจ ด้วยนะครับอ่าเดือนมีนาคมน่าจะได้ฟังทุกช่องทางนะครับพร้อมกับมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับก็สามารถติดตามผู้ตารางงานพวกอะไรต่างๆเนี่ยผ่านทาง Instagram ผมได้ ที เจ นะครับ T W E J E D S นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจก็ได้สะกดเหมือนกันนะครับเข้าไปพูดคุยเข้าไปทักทายคอมเมนต์กันได้ว่าเผื่อเราจะมีผลงานอัปเดตที่ไหนมีไปร้องเพลงที่ไหนจะได้ตามกันมาดูได้นะครับขอบคุณมากเลยครับ